Are you ready?
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่เกมอ่า Gta San Andreas นะครับ ในอ่าเวอร์ชันออนไลน์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับผม วันนี้ก็มาเล่นนะครับ เป็นครั้งแรกอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟเพิ่งจะเปิดเปิดใหม่นะครับ คือเป็นเซิร์ฟที่เปิดเปิดแล้วอ่ะ แล้วก็ปิดไปแล้ว เปิดแล้วแล้วก็ปิดไปแล้ว คราวนี้มาเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สามารถเอ่อคนเล่นก็ประมาณ สามสิบกว่าคนตอนนี้นะ แต่ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะอันนี้ก็ให้ลงทะเบียนนะครับผมอยู่กับผม Dustmew นะครับผมแหมลืมแนะนำตัวไปเลยนะครับ กดอ่าลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับแป๊บนึงนะครับร้อยนาทีเท่าไหร่ครับคืออะไรครับผมนะครับตัวผมนะครับชื่อมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะชื่ออะไรแล้วนะครับ ก็เลยชื่อนี้ไปนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าเห็นข้างบนไหมครับกด เอฟ หก นะครับ เพื่อพิมพ์ตอบนะครับเขาถามว่าคุณเป็นเพศอะไรนะครับผมนะครับ ก็บอกเขาไปนะครับ ว่าเป็นนะครับตุ๊ดนะไม่ใช่ <laughs> นะครับเพศชายครับผมอึ๊บนะครับผมวันเดือนปีเกิดวันเดือนปีเกิดกด เอฟ หก อีกรอบครับผมแล้วก็พิมพ์ตามไปด้วยวันเดือนปีเกิดนะครับ ของผมก็จะเป็นนี้นะครับ แล้วก็เอ่อเป็นคศหรือพศวะเออช่างแม่งนะครับอ่าครับคุณต้องการความช่วยเหลือไหมนะครับ ไม่ดีกว่านะครับผม ก็ผมก็พอที่จะรู้แนวทางการเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟ อาร์ พี นะครับผมอ่าเซิร์ฟ อาร์ พี นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟที่เอออะไรผู้ดูแลโอ้ไม่เป็นนะครับ เป็นลูกจ้างเนี่ยครับดีแล้วไม่ต้องเป็นผู้ดูแลนะครับผมผมก็พอที่จะรู้ว่าเซิร์ฟ อาร์ พี นะครับ ขั้นต้นเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกต้องวิ่งครับผมต้องบังคับเป็น <laughs> นะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ คืออย่างแรก ก็คือจะต้องไปหารถหาอะไรนะครับ ซึ่งเล่นในอ่าออนไลน์นะครับผม ถ้าคุณได้เล่นกับเพื่อนนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับแหลมเป็ดมากครับผมนะ เพราะว่ามันจะสนุกครับ มันไม่ได้มาเล่นคนเดียว สมมุติเราจะไปหาของช่วยกันทำมาหากินอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้เพื่อนช่วยนะ มันจะได้เร็วๆขึ้นอะไรโอ้นะครับผมสะดุดเลยนะครับ คือด้วยความเป็น อาร์ พี นะครับ ด้วยความเป็น อาร์ พี เนี่ย เมื่อกระโดดเอ่อกระโดดติดต่อกันสองครั้งเนี่ย มันก็จะสมมติอ่ะเนี่ยผมกระโดดหนึ่งครั้งเนี่ยแล้วกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะสะดุดแบบนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ประมาณต้องกดครั้งหนึ่งแล้วเว้นไปประมาณสามวินะครับถึงจะกดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟ อาร์ พี นะครับ ก็จะมีคำสั่งมากมายนะครับผม ทับ enter ทับ exit นะครับ แล้วก็มีจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร payday ครับ เป็นเงินรายวันนะครับหนึ่ง on ครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้เงินประมาณ มันอยู่ที่เลเวลนะ เลเวลดูตรงนี้ครับผม สกอร์นะครับผม อันนี้เป็นผม ไอ ดี สามสิบสี่ นะ กด tab เพื่อดูรายชื่อนะ ผู้เล่นนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ สี่สิบ คน อ่า นะครับผม ping สี่สิบเอ็ด นะครับ เลเวลหนึ่งครับ โอเคนะ อันนี้ก็เลเวลสิบเอ็ด อันนี้รู้สึกจะเป็นแอดมินหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค โอเคครับ อย่างแรกเราก็ต้องไปนะครับ แล้วผมก็จำทางไม่ได้ครับ ทำไงครับผม กด เอฟ หก นะครับ พิมพ์ทับ โอ้ย ทับ ทับ นะครับ จี พี เอส นะครับผม กด enter ไปแล้วก็มาที่ อ่า จำหน่ายนี่ครับ เออ ไม่ใช่ มาที่ไหนวะ ใบขับขี่นะครับ ใบขับขี่ กดค้นหาครับ แล้วตำแหน่งนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นบน จี พี เอส นะครับ เห็นสีแดงๆ เม็ดแดงๆ ตรงนี้ไหมครับ อ่า นะครับ เราก็ต้องวิ่งตามไปครับผม โอเคนะครับ สับแหลกครับ ตรงนี้นะครับ กระโดดได้ อ่า นะครับ กระโดดได้หนึ่งครั้ง แล้วก็เว้นสามวิ แล้วก็กระโดดอีกครั้งจะไม่สะดุดนะครับ จะจริงหรือเปล่านะครับ ลองดูกันนะครับ กระโดดอีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ โอเคนะครับ สอง สาม อึ๊บ โอเค รู้ละ รู้เชิงละ สาม อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ โอเค ไปกันต่อนะครับ เรื่องแรกนะครับ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับผม อีกนิดนึงใกล้ถึงแล้วครับ เห็นไหมครับ ใน จี พี เอส นะ ตรงนี้เองนะครับผม โอเค ไปต่อ ไปต่อ เหนื่อย เหนื่อย พักเหนื่อย โอ้ย เหนื่อยครับ นี่ก็จะเป็น skin ของเด็กใหม่นะครับผม ก็จะเป็นชุดสีดำนะครับผม เด็กใหม่อยู่ไงนะครับ ก็เรียกเวลหนึ่งครับผม นะ เวลหนึ่งก็จะเป็นเด็กใหม่นะครับ ไอ ดี สามสิบสี่ นะครับผม ไอ ดี ด้านหน้าใช้ทำอะไรนะครับผม มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการใช้โอนของนะครับผม ก็จะเป็นการยืมรถกันนะครับ การให้ปืนให้อะไรกันนะครับ ซื้อของ อ่า นี่ครับ เราก็เจอเพื่อน เพื่อนแล้วครับผม นะ เราจะไม่ทักทายเขาดีกว่านะครับ เราจะไปนี่ครับ ซื้อใบขับขี่นะครับ ซื้อใบขับขี่แป๊บนึงนะครับ ครับ พิมพ์ไปว่าทับบาริกครับผม ผมพิมพ์ช้าหน่อยนะ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ซื้อใบขับรถยนต์หนึ่งพันบาทนะครับ ซื้อไปนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมไม่ต้องห่วง เอาไม่ใช่แล้วนะครับ อ่า ไงครับ เจอเพื่อน ทักทายครับ ทักทาย ทักทายหน่อยครับ ทักทาย ฮัลโหล อ่า นะ เขาพิมพ์ตอบอยู่นะครับ มาร์คซักเกอร์เบิร์ก สวัสดีครับ อ่า อ่า ทำ ทำไรครับ นะครับ สังคม Gta นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อาร์ พี นะครับ ก็ทุกคนก็จะเป็นมิตรกันนะครับผม อ๋อ เพื่อน อ๋อ เขารอเพื่อนครับผม ขอไปก่อนนะนะครับ ไปแล้วครับ โชคดีครับผม โอเคครับ <laughs> ไงครับ เขาเรียกว่าสบายบือ สบายสดือโบไม่ใช่นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราไปไหนดีนะครับผม เอ๊ะ ไอ้นั่นหายไปไหนครับ เออ ไม่เป็นไรครับ ช่างเขาครับ เขารอเพื่อนอยู่ ครับ แล้วทางที่เราจะไปต่อนะครับ ก็คือ จะไปหางานทำครับผม หางานทำครับ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคนมันไปอยู่ไหนกันหมดนะ เนี่ย ออนตั้งสี่สิบกว่าคนไม่รู้ไปหมกไปอยู่ไหนกันหมดนะครับผม แต่ผมว่าที่เขาออนกันนะเพราะว่าเขาออนเอาตังค์นะครับ แน่ๆเลยนะครับ ดูจากเชิงนะครับผม นี่ก็มีบริการแท็กซี่ด้วยนะครับ แต่แม่งแพงเกิน โอ้โหนะครับ คนขับชื่อ วัสเซลนะครับ วัส วัสเซลมาเชอร์นะครับ นะ เป็นชื่อที่ค่อนข้างจะอ่านเกือบยากนะครับ <laughs> อ่านเกือบยากนะครับ แหม แล้วแบบที่ค่าโดยสาร ห้าสิบ บาท โอ้โห แพงเกินนะครับผม แท็กซี่ไทย สามสิบห้า บาทนะครับ ขึ้นไป สามสิบห้า บาทนะ อันนี้แม่ง ห้าสิบ บาทเลยครับ แพงเกินครับ ไม่เอาไม่เอา วิ่งดีกว่าครับ ไม่เปลืองตังค์ด้วยครับ เปลือง เปลืองเวลาเฉยๆนะครับ ก็เปลืองแรง เปลืองแรงไม่เปลืองครับ นะ แต่มันก็น่าเบื่อหน่อยครับ เพราะมันเปลืองเวลานะครับ ก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งผ่านดาวก็นับดาวไปนะครับ แก้ แก้เซ็งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้าถึงบ้าน ซี เจ แล้วนะครับ แต่ที่สมัครคนขับแท็กซี่นะครับ จะอยู่ตรง อ่า ไม่ถึงบ้าน ซี เจ ครับ จะค่อนไปทางแนว อ่า ทางไปไอ Ocean Dog ครับผม เออ ช่าง เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าเวลานี้มันอีกนานครับ อีกยาวไกลครับ Los Colinas Colinas นะครับผม ป้ายบอกทางนี่มันช่วยอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เล่นมานานมันก็ไม่เคยอ่านนะครับ ครับ วิ่งลงทางนี้นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ยังเจอคนอยู่แค่คนเดียวเองนะครับ ที่เหลือเขาไปอยู่ไหนกันหมด ผมว่าน่าจะไปอยู่ตรงที่ผมบอกอะ Ocean Dog นะครับ ไป อี เอส ซี on เอาตังกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะแจกนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามายังไม่ ยังไม่แจกเลยมั้งเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มสิบหกนาทีนะครับ ก็เหลืออีก โห ประมาณสี่สิบ สี่สิบสี่นาทีหรือเปล่า อ่า สี่สิบสี่นาทีนะครับ กว่าเพย์เช็คจะมา นาน นาน นานจริงครับ ผมคงอยู่รอไม่ไหวอะนะครับผม จะต้อง จะต้องจัดตัดจบไปก่อน อะไรอย่างงี้นะครับ โอเค แล้วเมื่อไหร่จะถึงครับ เจอป้ายโฆษณาโฮมี่ชาร์ปอะ โฮมี่ชาร์ปครับ โฮมี่ชาร์ปแปลว่าอะไรครับ โฮมี่นี่ขนมปัง ที่มันหวานๆใส่น้ำตาลครับ ชาร์ป ชาร์ปก็คือ อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม ชาร์ป นะ เอามารวมกันก็เป็นขนมปังไฟฟ้าหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ละ ผมปัญญาอ่อนละ โทษครับ โอเคครับ แล้วเมื่อไหร่ผมจะถึง คิดถึงวิทยา ไม่ใช่ละ โอ้ย วันนี้รู้สึกหลุดๆยังไงไม่รู้นะครับผม ผมพูดอะไรไม่เข้าหูคุณก็ปล่อยๆมันไปนะครับ อย่าไปฟังนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เหลืออีกประมาณกี่โลวะ มาโลนึงได้มั้งเนี่ย ถ้าวิ่งไปก็จะถึงนะ นี่ผมก็ยังไม่เจอผู้มีน้ำใจสักคนเลยนะ แบบขับรถผ่านมา เฮ้ย ไปส่งไหม ไปไหน อะไรอย่างงี้นะ ไม่เลยครับ โอเคครับ เราจะไปทาง แอร์พอร์ต นะครับ จริงๆ อาร์ พี นี่เขาไม่วิ่งกันกลางถนน เขาวิ่งริมฟุตบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผับนะครับ ผับนะครับผม นะ ก็ไม่รู้ว่าผับหรือที่ประหารชีวิตนะ ไฟบ้องเต็มเลย <laughs> โอเค ไปต่อครับผม ที่นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นอาชีพหลายอาชีพอยู่นะครับ มีขับแท็กซี่นะ เฮ้ย เจอคนครับ เจอคนครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว ไม่ได้ยิน เออ ก็ไม่ได้ยินอยู่แล้วนี่หว่า ผมพูดไปผมเขาโหเขาก็ไปก่อนละ ระยะมันผมไม่รู้ว่าระยะมันเท่าไหร่ แต่ผมเห็นคนอ่ะ ผมเห็นคุณนะครับ ผมจะไปสมัครแท็กซี่นะครับ เหมือนว่าเขาก็จะไปสมัครแท็กซี่เหมือนกันนะ โอเคครับ จุดเหลืองๆข้างหน้าครับ ตรงนี้ครับ นะ อีกนิดเดียว ก็จะใกล้ถึงแล้ว ถ้าเมื่อกี้ผมพิมพ์สระไอทำไมครับ โอ้ย มึนมึนขอโทษครับ มันไม่ได้เล่นนานครับ นี่ครับ ของมาสมัครแท็กซี่เหมือนกันครับ ชื่อโรคลาสโปโดโปโดสกิ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกว่า เสร็จนะครับ เสร็จนะครับ ตอนนี้เลือดก็เหลือ โอ้โห เลือดเขาเหลือน้อยนะครับ ผมไม่ค่อยทำอะไรคนอยู่แล้วครับ จริงๆ นะครับ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ดมเต่าไป เอ้ย ออกกำลังกาย เงียบ ทำไมเขาสมัครนานจังอะครับ นี่เขาหลับหรือเปล่าเนี่ย พี่ อ๋อ ผมก็จอนได้นี่หว่านะครับ การสมัครงานนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ จนขึ้นคำพวกนี้มาเลยนะครับ Taxi Driver เอ่อ Taxi Driver นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามเขาไปเลยนะครับ ทับ J O I N งึบ ลืมเปลี่ยนภาษา J O I N นะครับ จอนปุ๊บนะครับ แล้วก็กดทับ accept accept job หรือเปล่าวะ accept job นะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้คุณก็ได้เป็นคนขับแท็กซี่แล้วครับผม แล้วก็วิ่งนะครับ โอ้ ตัวหนังสือบ้าเกิน วิ่งไปเอา อ่า รถแท็กซี่นะ เพื่อไปประจำตำแหน่งครับผม แหม พูดเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรี <laughs> ไป ไปรับตำแหน่งรับหน้าที่นะครับ อ้าว คือรถแท็กซี่หมดครับผม อดทำงานเลย อืม กำวันนี้มีใครของมาซ้อมยิงปืน เอ๊ะ แล้วนี่รถขายอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห เอ้ย ผมเจอคนว่ะ อ๋อ คนนี้นี่เอง ปรากฏว่าเป็นคนนี้นี่เองนะผม ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ไม่รู้ของใครครับ ก็เห็นจอดไปตั้งแต่เดินมานะครับ ก็น่าจะเป็น รถ รถคันมีเจ้าของอ่ะ ไม่ใช่ครับ คือรถพวกนี้นะจะเห็นราคาครับผม ราคานะครับ ราคาแบบแบบครับ ราคานะครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท นะครับ ก็ต้องซื้อเอานะครับ เพราะขึ้นไปแล้วนะครับ มันก็จะถามว่าคุณต้องการจะซื้อรถคันนี้ไหมนะครับ ผมกดซื้อครับ ตังค์ไม่พอครับ คุณต้องมีเลเวลสองขึ้นไปด้วยนะครับ ผม เลเวลหนึ่งไม่สามารถขับได้ครับ การที่จะมีเลเวลสองนะครับผมก็ต้อง มีเวลาครบ ครบเท่าไหร่วะ แปด น่าจะแปดครับผม โอเคครับ แม่วันนี้ก็มาเสียเที่ยวนะครับ แท็กซี่ไม่มีครับ กำเบย นะครับ รถผมก็ไม่มี ผมวิ่งลำบากด้วยนะครับ คันนี้ก็ขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นได้แต่ขับไม่ได้ไง ประเด็น นะครับ เสียงก็ค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับ โอ้ย เดี๋ยวผมจะวิ่งไปที่ เอ่อ drop car ครับผม Ocean Dock นะครับผม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ ก็สามารถหาตังค์ได้เหมือนกันนะครับ ทุกๆ ยี่สิบ นาทีเนี่ย คุณจะสามารถ อ่า ขายรถได้คันหนึ่งนะครับผม คันละประมาณ หนึ่งพัน คันละหลักพันนะครับ ไม่เกิน สองพัน มันแล้วแต่เลเวลด้วยนะครับ ถ้าเลเวลหนึ่งเนี่ย ไป drop car ก็จะได้แบบ รถแรง Go วี ไอ พี ด้วยครับ คือมันเติมได้นะครับ เซิร์ฟนี้ครับ เติมได้ทุกเซิร์ฟมั้งประเด็นนะครับ เป็นเซิร์ฟฝรั่งครับ ก็จะไม่ค่อยเติมกันนะครับ แต่เซิร์ฟไทยนะครับ สามารถเติม True Money เข้าไปได้นะครับ แล้วก็เอาไปทำ วี ไอ พี อะไรนะครับ ส่วนเติมไปแล้วได้อะไรนะครับ ก็จะได้มาเป็นนี่ครับ แป๊บนะครับ พิมพ์ช้านิดนึง พิมพ์เป็นคำสั่งนี้ครับ D O N U T S นะครับผม โดนัทนะครับ Enter ไปนะครับ คุณจะมีศูนย์โดนัท ก็คือแต่ละคนเนี่ย คือถ้าได้รับ paycheck หนึ่ง paycheck ก็สามารถที่จะ ได้รับโดนัทหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วโดนัทหนึ่งชิ้นเนี่ย ก็สามารถเอาไปทำอะไรได้ ได้ไม่หลายอย่าง <laughs> นะครับ ต้องสะสมกันเป็นร้อยเลยทีเดียวนะครับ โดนัทก็จะทำอะไรได้นะครับ เอาไปสร้างแก๊งไปอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผม แล้วถ้าคุณเติมเงินมาเนี่ยนะครับ คุณก็จะได้เงินมาเป็นโดนัท ครับผม เป็นโดนัทคัพเค้กก็ไม่ใช่ เป็นโดนัท นะครับผมสมมุติเติมรู้สึกว่า สมมติเติมห้าสิบบาทคุณก็จะได้โดนัทห้าสิบอันนะครับเติมหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้โดนัทหนึ่งร้อยห้าสิบอัน อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ สามารถเอาโดนัทเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้ครับโดยการขายครับผมก็จะมีเนี่ยครับ เห็นโฆษณาไหมครับ รับสมุนไพรเควินอะไรบอมโลไม่ใช่ละ นะครับเนี่ยครับโฆษณารับสมุนไพรไทยนะครับผมเอเมริเกอร์อะไรอันนี้ก็จะเป็น ภาษาของเขานะผมก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะผมยังไม่เคยใช้อะไรพวกนี้นะครับ ชุดเกราะเต็มเอาน่าจะเป็นอาวุธสงครามหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ ครับน่าจะใช่นะครับผมก็ไม่รู้เลยครับโอเคนะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะ เออก็ไปโฆษณานะครับโดยการทับอะไรเนี่ยแหละนะครับจำไม่ได้ทับแอดมั้งนะครับผม โฆษณาว่าแล้วก็โฆษณาเนี่ยจะมีเสียเสียค่าโฆษณาด้วยครับประมาณกี่ร้อยก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ บอกแล้วไม่ได้เล่นนานนะครับ แล้วถ้าเอาคลิปนี้ลงใน YouTube แล้วเนี่ยแล้วมีคนสนใจนะครับผมกด Subscribe มานะครับคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็ คอมเมนต์เนี่ยว่าเอ่อต้องการให้สอนอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะไปหามาให้นะครับผม นะครับแล้วก็โฆษณาเนี่ยทุกๆหนึ่งนาทีจะโฆษณาได้หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะโฆษณาผมก็เคยโฆษณาอยู่ครั้งหนึ่งนะตอนนั้นตอนเซิร์ฟเปิดแรกๆเลยมั้ง ครับโฆษณาซื้อรถครับผม พิมพ์ไปว่าเอ่อทับ ad นะครับแล้วก็ รับรถเอ่อสมมติผมซื้อ Land Stronger ครับรับรถ Land Stronger นะครับผมราคามาคุยกันได้นะครับผม ตอนนั้นตอนนั้นถ้ารถมือหนึ่งก็อยู่กันที่ล้านแปดครับมือสองก็ประมาณลดลงมาหน่อยก็กี่แสนก็ว่าไปนะครับ โอเคนะครับผมซึ่ง เซิร์ฟเนี้ยผม บอกตรงเลยนะผมไม่เคยเก็บตังค์แล้วซื้อรถได้เลยนะครับ มีแต่เติมเอานะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่เติมครับผมผมกลัวเซิร์ฟจะดับอีกอะนะ ตอนนี้นะครับผมไม่เจอใครครับเจออยู่คนนึงครับข้างหน้าครับรู้สึกจะเป็นเด็กใหม่เหมือนกันนะ นะครับ คนหายไปไหนหมดวะครับ คนก็หายไปไหนหมด หยิบโทรศัพท์ได้หยิบโทรศัพท์ออกมาปรากฏว่า ช่วงนี้แม่งไม่มี <laughs> ไม่ไม่มีรถให้ผม drop จริงๆด้วยครับแหมนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นคลิปอื่นแล้วกันเนาะคลิปนี้มัน เอ่อ ทรัพยากรมันไม่ไม่ครบแล้วกันนะครับ นะเฮ้ยรถมารถมาขอยืม drop ยืม drop ได้ครับ ยืม drop หน่อยครับ พี่ครับ อ๋อ โอเคครับไม่เป็นไรครับ โอเคครับแล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าสงสัยอะไรหรือ ต้องการอะไรได้นะครับผม ก็สามารถมาบอกกัน เอ้ยสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับผมว่าเดี๋ยว ว่างๆจะมาอ่านนะแล้วก็เดี๋ยวทำให้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับมาตามไปที่หลังสวัสดีครับ